Happy เดี๋ยววาดการ์ตูนใน Sailor moon บ้างแล้ว
ตายเพราะมืออีกแล้วค่ะพี่เบน งานหนักหนูบอกเลยมือ
ไหนดูดิ ไม่ดูเล็บเลยเหรอ
อยู่ในหัวหมดแล้วว่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปเมื่อเดอะสกาวาด Sailor moon นะครับผม แล้วเรามาเริ่มต้นกันด้วยภาพลูน่ากับอาร์เทมิสนะครับผม โดยฝีมือพี่ฮ่องเต้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าพี่ฮ่องเต้เนี่ยเป็นคนที่วาดสัตว์ได้แบบว่าสวยมากๆนะครับผม ก่อนหน้านี้พี่ฮ่องเต้ก็ฝากผลงานไว้ในช่อง Fatlipz ด้วยนะฮะ วาดเทพเจ้ามังกรในเรื่อง Dragon Ball นะครับผมไปหาดูกันได้เลยนะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก Facebook Page และ ไอ จี Art of hongtae ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็กิจกรรม แฮชแท็ก วาดแลกกันสัตว์ด้วยนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้เกิดปรากฏการณ์ แฮชแท็ก Sailor moon Redraw กันนะฮะ เรียกได้ว่านักวาดรูปทั่วประเทศนะครับผมเล่น แฮชแท็ก นี้กันหมดเลย และในคลิปนี้ครับผมผมจะพาทุกคนมาดู Sailor moon Redraw จากนักวาดสาวท่านหนึ่งใน Facebook ผมเองครับ นักวาดคนนี้มีชื่อว่าลาฟีน่านะครับผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหเก่งมากครับคนนี้คือเขามีความใส่ตัวตนของตัวเองลงไปนะฮะตัวตนของคนวาดเลยนะครับผมเป็นแนวแบบกอธิกนะฮะคือถ้าใครไม่รู้ว่ากอธิกคืออะไรนะผมอธิบายง่ายๆเลยครับให้นึกถึงแดคูล่าไว้นะครับผมนั่นแหละคือกอธิกเลยแหละครับเดี๋ยวส่งต่อให้คนวาดเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ เกิร์ลจากเพจ Lafina Girl นะคะ ก็สำหรับ Sailor moon ที่เราวาดไปเราก็จะใส่คอนเซ็ปต์ความโกธิกมีความ dark หน่อยๆ แล้วด้วยความที่ว่าภาพในวัยเด็กของเราอะภาพ Sailor moon อะจะมีความเป็นนักสู้ เราก็เลยใส่ความเป็นนักสู้ แล้วก็ใส่ความเป็น exotic เซ็กซี่เล็กน้อยตามสไตล์ลายเส้นของเรา ถ้าใครชอบฝากติดตามได้ที่ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube Lafina Girl นะคะ บ๊ายบายค่ะ
มาดูของนักวาดคนนี้กันบ้างนะครับผมต้องบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนที่ทุกคนรู้จักกันแน่นอนนะฮะเป็นคน request เองเลยนะครับผมว่าอยากวาด Sailor moon นะครับผมหลายๆคนน่าจะเดากันออกแล้วว่าเป็นใครนะฮะลายเส้นนี่ดูสนุกและมีความสุขมากเลยนะฮะ
Happy เดี๋ยววาดการ์ตูนใน Sailor moon บ้างแล้ว ดีจุย รูปที่เราวาดเป็นรูปอุซากิน้อย จิบุสะ หรือว่า Sailor moon จิ๋วหรืออะไรก็ตามเราจำชื่อเขาไม่ได้แต่ว่าประมาณนี้ character นี่คือตลกชอบไปอยู่ในทุกเหตุการณ์ แล้วก็ไม่ค่อยมีพลังอะไรกับเขา <laughs> เป็นตัวน้องของเรื่องเก๋ดี good very good มากๆค่ะ
ก่อนอื่นกด follow ไอ จี กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงในโซนของ The Ska แล้วนะครับผม เดี๋ยวเจ้าของช่องจะขอเปิดงานก่อนนะครับผมด้วยอุซางิในลายเส้นของ Fatlipz นะครับผม ภาพนี้ผมใช้เวลาวาดไม่นานมากครับผม จำได้ว่าวาดในร้านทำผมด้วยนะครับ ว่าแล้วก็ขอโปรโมทหน่อยนะครับผม ร้านของจูเนียร์ครีเอทีฟของ The Ska นั่นเองนะครับผม ชื่อว่าร้านเนลแลนด์นะครับผม อยู่แถวโชคชัยสี่นะครับผม ทำสีผมดีมากๆครับร้านนี้แล้วร้านแบบดูดีมากเลย คือวันนั้นจูเนียร์ผมชวนไปนวดร้านข้างๆนะครับผม เป็นร้านนวดแบบแผนไทยแบบญี่ปุ่นนะครับผม มีแบบประคบหินมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยแบบว่าอยากลองครับว่านวดไทยสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ไปถึงแล้วคิวเต็มนะครับผมก็เลยต้องมานั่งวาดรูปแทนนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวขอต่อจาก topic เมื่อกี้หน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยมีบ้านใครเปิดร้านนวดแผนไทยบ้างไหมครับผม ก็ถ้าบ้านใครเปิดนะครับผมยินดีรีวิวให้ฟรีเลยนะครับผม ผมจำได้เลยว่าผมเคยไปนวดแถวแถวบ้านนะครับผม แล้วก็เจอกับน้องคนหนึ่งที่แบบเป็นแฟนคลับช่องเราด้วยนะฮะ เขาก็น่าจะตกใจว่า เออ คุณเบนที่จองนี่คือพี่เบน Fatlipz เหรอ ซึ่งวันนั้นผมอายมากเว้ย ผมจำได้ว่าผมนวดอยู่แล้วผมหลับ ผมเผลอหลับแล้วก็กลดังแบบลั่นร้านเลยนะฮะ คืออายมากครับผมวันนั้นนะ กลับมาเข้าเรื่องกันได้แล้วครับผม นี่คือ Sailor Saturn นะครับผม โดยลายเส้นเนี่ยชัดเจนแล้วครับผมของจูน เดอะสแน็คนะครับมาดูที่ลายเส้นของคนนี้กันบ้างนะครับผม นี่ครับ เขาวาดเป็นแนวแบบจิบินะครับผม แล้วแบบคาบดอกกุหลาบด้วยนะครับ วาดดอกกุหลาบแบบนี้นี่น่าตีมากเลยนะฮะ
อันนี้นะคะพี่เบนบอกว่าจำลายเส้นไอชาได้แล้วไอชาก็เลยลองวาดแบบจิบิดูบ้างนะคะ เป็นคุณหน้ากากทักซิโดนั่นเอง เฮ้ข้าวกุหลาบด้วย ว้าว
โอ้ ไอชาวาดออกมาได้แบบน่ารักมากเลยนะครับผม อันนี้ผมแก้ดอกกุหลาบให้น้องด้วยนะครับผม โอ้ น่ารักมากเลยนะฮะช่วงนี้ขายของนะครับผม เสื้อครบรอบ สิบ ปี Fatlipz นะครับผม สั่งได้แล้วนะครับที่เพจ Lips และ ไอ จี Lips บี เค เค นะครับผม ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม มากันที่ภาพนี้นะผม ลายเส้นที่ทุกคนคุ้นเคยแน่นอนนะครับผม ลายเส้นแบบว่าสะอาดเรียบร้อยอย่างนี้มีอยู่คนเดียวใน The Ska จริงๆครับ ต้องบอกเลยว่าลายเส้นเขามีเอกลักษณ์มากๆนะครับผม คือเป็นลายเส้นที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหชอบมากเท่มากนะครับ ลายเส้นของคนนี้ นั่นก็คือซีนอยู่ไม่นิ่งนั่นเองนะครับถ้าชอบลายเส้นของซีนอย่าลืมไปติดตามช่องอยู่ไม่นิ่งกันด้วยนะครับผม ต้องบอกเลยว่าช่องอยู่ไม่นิ่งช่วงนี้มาแรงมากๆเลยนะฮะ มาต่อกันที่ลายเส้นของคนนี้กันบ้างนะครับผม คนนี้เป็นคนที่วาดมือสวยนะครับ คือถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วที่ The Ska วาด Goddess of Genesis นะครับผม เนี่ย คนนี้เป็นคนที่วาดมือสวยมากนะครับ ซึ่งนั่นก็คือลายเส้นของมุกกี้ชูวิดูวับนั่นเองนะฮะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เออวาดรูปออกมาได้น่ารักนะครับผม ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ วาดมือออกมาได้แบบดีมากเลย แต่คือโดยรวมเนี่ยก็ดูน่ารักนะครับผม ตามลายเส้นผู้หญิงเลยเนาะ มาดูอุซางิคนนี้บ้างนะครับผม นี่เป็นครั้งแรกของเขาเลยครับในรายการเมื่อเดอะสกาช่วยกันวาดนะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยทายไม่ถูกกันแน่นอนนะฮะ ซึ่งดูจากลายเส้นแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเออดูดีเลยนะ คือผมก็ไม่รู้มาก่อนเลยเว้ยว่าเออคำแพงอ่ะวาดรูปสวย เขาคนนี้นี่เรียกได้ว่าแฟนคลับล้นหลามเลยนะฮะ ตั้งแต่ที่เล่นเป็นซอบีในล้อเลียนคิงดอมแล้วนะครับ เนี่ยลายเส้นดูแบบผู้หญิงมากเลยนะครับผม ดูเป็นแบบเด็กม.ปลายที่แบบวาดรูปในสมุดเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เหมือนเขาจดอะไรสักอย่างตอนที่ผมให้วาดนะครับผม แล้วเหมือนพี่เขาไม่รู้ว่ามันอัดไปแล้วนะฮะ
Reference มันไม่เห็นเหมือนเลยวะ มิวทูปะเนี่ย
เออโปเกมอนมากกว่าเนี่ย ก็เป็นลายเส้นของพี่กอฟฟี่เพลินพุงนะครับผม ซึ่งผมไม่แน่ใจเลยครับว่าตัวไหนลูน่าตัวไหนอาร์เทมิสนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงสีมั่วๆเอาแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีพระจันทร์บนหน้าผากเหมือนกันนะฮะ ตัวหนึ่งดำตัวหนึ่งขาวเนาะ เฮ้ยแต่น่ารักมากเลยครับผมแมวสองตัวเนี่ย คนนี้เคยมาโชว์ฝีมือแล้วผมในคลิปเมื่อเดอะสกาวาดนารูโตะนะครับ ซึ่งวาดออกมาดีมากครับคนนี้
ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยดูรูปที่วาดกับคนวาดนะฮะ โอ้ย
และนี่คือผลงานของเกมอยู่ไม่นิ่งนะครับผมวาดเซเลอร์วีนัสซึ่งลายเส้นเนี่ยโอเคเลยนะผมดูเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ เหมาะกับการนำไปทำเป็นสติกเกอร์มากๆเลยครับผม คนนี้ครับผมมีการลบๆวาดๆอยู่หลายครั้งมากครับผม แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ วาดรูปนานมากครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเอา iPad ให้เขาไปเนี่ย ก็คือต้องทิ้งไว้เลยครับเป็นชั่วโมง เพราะก็คืออุ๋มอิ๋มนักวาดมาราธอนของเรานั่นเองนะครับ แต่เขาวาดออกมาดีนะครับผม ของอุ๋มอิ๋มเนี่ยวาดออกมาแบบสวยเลย อันนี้คือมันแบบมันดูพอดีอะครับ ยิ่งตอนลงสีนะทุกคนเนี่ยดูดิ ตอนลงสีนี่คือแบบดีเลย เพราะว่าในเรื่อง Sailor moon เนี่ยตัวละครเนี่ยมีสีที่สวยทุกตัวเลยนะผม สีแบบลงตัวมาก มากันที่ลายเส้นของคนนี้บ้างนะครับผม ถ้าใครดูเมื่อเดอะสกาวาดกันบ่อยๆนะฮะ ก็จะรู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นใครวาด คือดวงตานี่ชัดเจนมากเลยนะครับผม ลายเส้นนี้เป็นของออมนั่นเองนะครับ ออมเป็นอีกคนหนึ่งที่วาดรูปออกมาได้น่ารักนะครับ ตามสไตล์แบบลายเส้นผู้หญิงเลยนะ ซึ่งผมแอบ spoil นิดนึงครับ ผมถ่ายตูนมีออมไว้แล้วนะครับผม ไว้เดี๋ยวหาวันลงให้ดูนะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากครับที่ผมวาดออมไว้นะครับ คนนี้นะครับผม พื้นที่กระดาษเนี่ยมีตั้งเยอะนะครับผม ไปวาดตรงมุมล่างนะ ก็เป็นเซเลอร์จิบินะครับผม ซึ่งลายเส้นเนี่ยเขาพยายามดัดแปลงอีกแล้วครับคนนี้
ตายเพราะมืออีกแล้วค่ะพี่เบน งานหนักหนูบอกเลยมือ
ไหนดูดิ
<laughs> มือมันกดไฟอ่ะมันสั้น <laughs> อันนี้นิ้ว
เฮ้ย ไหนนิ้ว อันไหนนิ้ว โอ้
เออ จริงๆ น่าทำคลิปแบบว่าเอาทับทิมมาสอนวาดมือนะครับ คือเอาให้ดูรู้เรื่องก็พอแล้วนะ น่าสนใจครับผม ถ้าใครอยากดูเนี่ย เม้นบอกกันด้วยนะ เดี๋ยวจะลองไปคุยกับทับทิมให้นะฮะว่าทับทิมอยากเรียนวาดมือไหมนะ <laughs> คนนี้นี่ไม่ต้องบอกเลยครับว่าใครนะฮะ วาดรูปได้รวดเร็วแล้วก็ไร้เส้นร่างแบบนี้นะครับ มีอยู่คนเดียวผม
เซเลมา
ก็เป็นเซเลอร์มาของพี่ปิงนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเซเลอร์มาเนี่ยเป็น character พิมพ์นิยมของหนุ่มไทยมากนะครับ คือผมชอบเซเลอร์มามากเลย ชอบชุดที่ใส่ ชอบสีชุด ชอบสีผม คือชอบหน้าตาของเซเลอร์มาเลยนะครับ มันน่าจะเป็นตัวที่สวยที่สุดในเรื่องแล้วล่ะครับ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆให้มันลึกซึ้งเลยครับสำหรับภาพนี้นะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นนะครับ ตอนที่เขาวาดเนี่ยเขาวาดยังไงครับ มีเล็บดูนะครับผม มีแบบดูด้วยนะฮะ คือดูแบบอยู่ตลอดเลยครับตอนวาด แล้วคือรายการนี้ขาดเขาไม่ได้เลยนะครับผม จำเป็นมาก เหมือนแบบเป็น iconic ของรายการนี้เลย
อันนี้คือผมไม่ต้องเดาแล้วครับ มันคือมิกกี้เมาส์นะอ๋อไม่ใช่ครับหยอกหยอกคือ Sailor moon นะผมนะเนี่ยคือดวงจันทร์แห่งจันทราครับนี่จะมีลายที่เป็นกลีบนะฮะแล้วก็มีเอ่อพระจันทร์นะฮะสัญลักษณ์ของ Sailor moon นะฮะแล้วก็เนี่ยครับรูปหัวใจปลอกคอแล้วก็ผมที่เป็นลายสอง Sailor moon ที่ยาวนะฮะเนี่ยเป็นริ้วเป็นริ้วเนี่ยฮะเนี่ยครับ
Twintail อ่าเขาเรียก twintail อ่า
Sailor moon แน่นอนครับทุกคนดูออกแน่นอนครับ Sailor moon นะผม
และนี่ก็คือลายเส้นของเอกภานุนะครับผม เป็นอีกคนที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรายการนี้นะครับ คือผมเนี่ยชอบมากเลยเวลาตัดเส้นของเอกภานุนะ คือมันเหมือนได้ทำบางสิ่งที่แบบท้าทายฝีมือมากนะครับ ซึ่งมันออกมาดีนะ เอาจริงๆลองดูตอนลงสีได้เลยฮะ คือลายเส้นของเอกเนี่ยเป็นลายเส้นที่แบบว่ามันมีเอกลักษณ์ไง คือถ้าทำเสื้อออกมาเนี่ยยังไงคนก็ซื้อครับผม ลายเส้นแบบเนี้ย คือมันเป็นลายเส้นที่มาจากจิตวิญญาณของเขาแบบโดยแท้ทรู ชอบครับ ชอบ ชอบลายเส้นเอกภานุมากเลยนะ ไม่ดูเล็บเลยเหรอ
อยู่ในหัวหมดแล้วว่ะ
Sailor moon อยู่ในหัวหมดแล้ว ไม่ดูเล็บ เหมือนเส้นชัดเจนดีป่ะ
ใส่ไนกี้ให้ด้วย
อันนี้นมป่ะ
อืม
<laughs> เดี๋ยว
แล้วเขาก็ต้องถือคาถาแต่เราเป็นเด็กแมนยูไง เฮ้ เซเลอร์มูนสไตล์ผมครับ
เอาจริงๆผมนึกไม่ออกเลยครับว่านี่คือตัวละครตัวใดในเรื่อง Sailor moon นะครับแต่ผมขอยกให้เป็นแบบมาสคอตของจีโน่ใส่ชุด Sailor moon แล้วกันนะฮะ เป็นอีกคนที่มีลายเส้นชัดเจนเหมือนเอกเลยครับผม สุดยอดมากครับ ยอม เอาละครับผม ถ้าชอบ Sailor moon ของใครนะครับ อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับเสื้อรุ่น Fatlipz ten Year วางขายแล้วนะครับผม เป็นเสื้อแบบว่าฉลอง สิบ ปี Fatlipz นะครับ ซื้อได้ที่เพจ Lips และ ไอ จี Lips บี เค เค ครับผม ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทจ้า
ごめんね、素直じゃなくて夢の中なら言える。思考回路はちょっと寸前、今すぐ会いたいよ。泣きたくなるような moonlight、電話もできない midnight。だって順調どうしようよ、ハートは万華鏡。月の光に導かれ、何度も巡り合う。星座の瞬き数え、占う恋の行方、同じ国に。